SingleBeing Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล
หวงตี้เน่ยจิงเนี่ยก็คือหมอไปได้ยินมาจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะว่าเฮ้ยมันดีมากๆเลยนะเป็นตำราแพทย์ของจีนซึ่งจริงแล้วอ่ะมันไม่ได้สอนเราแค่เรื่องของแบบว่าร่างกายคืออะไรแต่มันสอนให้เราอ่ะเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติอืม
ใช่ แล้วก็ยังให้ความสำคัญมากๆเลยกับเรื่องการป้องกันสุขภาพก่อนการเกิดโรคด้วยค่ะ
อืม อืม อืมดีมากๆเลยค่ะในแต่ละช่วงเวลาของวันนะคะอาจารย์เช้าเที่ยงเย็นอะไรเงี้ยเคยได้ยินมาว่าพลังงานหยินหยางมันจะต่างกันแล้วก็ควรจะต้องทำกิจกรรมที่ต่างกันอันนี้อาจารย์เล่าเรื่องประเด็นนี้ให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิตเพื่อให้ชีวิตคุณฟิตได้ครบรอบด้าน
สวัสดีค่ะพบกับหมออีกครั้งนะคะใน SingleBeing Podcast ค่ะวันนี้นะคะหมอก็อยากจะชวนคุณผู้ฟังมาค้นพบเรื่องราวอะไรใหม่ๆเรียนรู้ร่วมกันไปกับหมอนะคะคือต้องบอกเลยว่าจริงๆอ่ะหมอเป็นคนชอบที่จะอ่านอะไรที่มันใหม่ๆแปลกๆหรือที่เราไม่เคยเรียนรู้นะคะแล้วก็หมอว่ามันเป็นการดีนะถ้าเราจะเปิดใจกว้างที่จะยอมรับอะไรที่มันต่างไปจากความเชื่อหรือต่างไปจากสิ่งที่เราเคยรู้มานะคะแล้ววันนี้หมออยากจะเรียนแล้วก็อยากให้คุณผู้ฟังมาเรียนไปด้วยกันกับเรื่องราวของหวงตี้เน่ยจิงค่ะหวงตี้เน่ยจิงเนี่ยก็คือหมอไปได้ยินมาจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะว่าเฮ้ยมันดีมากๆเลยนะเป็นตำราแพทย์ของจีนซึ่งจริงแล้วอ่ะมันไม่ได้สอนเราแค่เรื่องของแบบว่าร่างกายคืออะไรแต่มันสอนให้เราอ่ะเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาตินะคะหมอก็ว่าเออน่าสนใจอยากจะหามาอ่านเหมือนกันแต่ยังไม่มีเวลาก็เลยขอเรียนทางลัดค่ะ <laughs> ด้วยการจะเชิญแขกรับเชิญที่เขาเรียนทางด้านนี้มาเล่าให้ฟังกันถึงเรื่องเกี่ยวกับหวงตี้เน่ยจิงนะคะซึ่งหมอว่าน่าจะมีอะไรดีๆให้พวกเราได้เรียนรู้แล้วก็นำไปใช้อย่างแน่นอนค่ะและในวันนี้นะคะยินดีต้อนรับดอกเตอร์แพทย์จีนลิขิตาเพนคาแพทย์ทางเลือกแผนจีนโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทปริญญาเอกแพทย์แผนจีนจากประเทศจีนค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ธิดาการ
ค่ะก็จริงๆวันนี้แบบดีใจมากเลยนะคะขอเรียกตัวเองว่าพี่นะคะที่คิดว่าพี่จะได้มาเรียนรู้กับเรื่องใหม่ๆซึ่งจริงอ่ะเป็นเรื่องที่อยากรู้มานานละแต่ว่ายังไม่เคยที่จะศึกษามาก่อนนะคะ
อา <chuckles> ค่ะ ค่ะค่ะ
คือจริงๆอ่ะเคยได้ยินแบบเหมือนผู้ใหญ่ท่านนึงเป็น ซี อี โอ ของบริษัทนึงเนี่ยเขาก็แบบเคยอ่านเกี่ยวกับเรื่องของหวงตี้เน่ยจิงแล้วก็บอกว่าแบบ
อื
เขาว่ามันดีมากๆเลยอะไรเงี้ยพี่ก็ยังไม่เคยอ่านไม่เคยศึกษาก็เลยอยากจะขอความรู้อะค่ะว่าหวงตี้เน่ยจิงคืออะไรคะ
ม ค่ะ อ๋อ ก่อนอื่นต้องเล่าให้ฟังก่อนเลยนะคะว่าอันเนี้ย
อืม
ศาสตร์แพทย์แผนจีนเป็นศาสตร์ที่มีมายาวนานแล้วมากกว่า สองพัน ปีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยในสมัยราชวงศ์ต่างๆของจีนเนี่ยก็จะมีการบันทึกตำราต่างๆกันมากมายนะคะ
อืม
แต่ว่าตำราเล่มที่โดดเด่นชัดเจนแล้วก็เป็นที่รู้จักมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือตำราเล่มนี้ก็คือหวงตี้เน่ยจิง ซึ่งเป็นพื้นฐานในการพัฒนาแพทย์จีนในระยะต่อมานะคะ
อือฮึ
โดยที่
อืม
ในรัชสมัยนั้นเนี่ยสมัยของจักรพรรดิหวงตี้ มีความสนใจในเรื่องการแพทย์เป็นพิเศษนะคะ ก็เลยเป็นผู้ริเริ่มร่วมกับแพทย์ในราชสำนักนะคะ บันทึกเป็นตำราแพทย์เล่มนี้ขึ้นมา ซึ่งก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการถามตอบในเรื่องของสุขภาพนั่นแหละค่ะ เนื้อหาสำคัญก็จะกล่าวถึงเป็นแก่นของแพทย์แผนจีนนะคะ
อืม
ก็คือเป็นหลักความสมดุลตามธรรมชาติของมนุษย์ แล้วก็ธรรมชาติที่ต้องมีความสมดุลต่อเนื่องกันสม่ำเสมอนะคะ
อืม
แบ่งเป็นเช่นทฤษฎีหยินหยาง แนวคิดเรื่องอวัยวะนะคะ
อือฮึ
ที่สัมพันธ์กับธาตุทั้งห้า ก็คือธาตุไม้ ไฟ ดิน ทอง น้ำ ซึ่งอาจจะต่างจากแพทย์ไทยนิดนึงเนาะที่จะเป็นอะไรนะ
อือฮึ
ดินน้ำลมไฟ อ่า
อืมอือฮึ
อันนี้จะเพิ่มทองขึ้นมา แล้วก็เพิ่มไม้ขึ้นมา
อืม
และจะเป็นทฤษฎีเส้นลมปราณ หรือว่าทางเดินลมปราณทั่วร่างกายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรากฐานสำคัญของวิชาฝังเข็ม และก็รมยา
อื
ที่มาถึงตอนปัจจุบันนี้นะคะ
ม
แล้วก็
อือฮึ
ยังมีกล่าวถึงสาเหตุของโรค อาการของโรค หลักการวินิจฉัย หรือว่าโรคต่างๆตามตำราแพทย์จีนนะคะ แล้วก็การวินิจฉัยของแพทย์จีนเนี่ย
อืม
ไม่ทราบว่าเคยได้ยินหรือเปล่าว่าเหวินเวินเชีย
อือฮึ
ก็คือเป็นการสังเกต
อือฮึ
การดมกลิ่น
อืม
การฟัง แล้วก็การถามอาการต่างๆ
อื
แล้วก็มีจุดเด่นก็คือการจับชีพจรนะคะ
ม อือฮึ
รวมไปถึงวิธีการรักษา การฝังเข็ม การลมยา การใช้ยาสมุนไพร การกินอาหารเป็นยา
อืม
อะไรเงี้ย ก็จะอยู่ในตำราเล่มนี้หมดเลย
ค่ะ
ซึ่งเรียกว่าเป็นพื้นฐานสำคัญทั้งหมดเลยของวิชาแพทย์แผนจีนก็ว่าได้นะคะ
อ๋อ คือดูจะให้ความสำคัญกับการกลมกลืนกับธรรมชาติใช่ไหมคะ? อืม
ใช่ แล้วก็ยังให้ความสำคัญมากๆเลยกับเรื่องการป้องกันสุขภาพก่อนการเกิดโรคด้วยค่ะ
อืม อือฮึ อืม ดีมาก ๆ เลยนะคะ จริง ๆ มันจะมีความคล้ายเหมือนกันเนาะ อย่างแพทย์แผนปัจจุบันก็จะดู คลำ เคาะ ฟัง นะคะ
ใช่ๆ
แต่ถามว่าจริง ๆ ดมอะมันก็มีนะคะ <chuckles> เพราะว่ามันก็จะมีเหมือนกันว่า
อืม
เออ แบบบางโรค เช่น แบบมะเร็งปากมดลูก อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีกลิ่นอะไรบางอย่าง
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค
ใช่ซึ่งอันนี้ก็ต้องสังเกต เพราะว่าสมัยก่อนมันก็จะยังไม่มีเครื่องมืออะไรเนาะ
ค่ะ ใช่
เขาก็จะแบบ
ๆ ๆ ก็ต้องอาศัยการสังเกตของหมออา
การสังเกตประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ซึ่งเวลาแบบไปเจอหมอจีนนะคะ คือพี่ก็เป็นเด็กคนจีนโตที่เยาวราชเลยนะ <chuckles> คือแม่เนี่ยก็ยังมีความเชื่อบางทีตอนเด็กๆ
<chuckles> เคยเคยไปบ้างไหมคะ?
ซึ่งตอนเด็ก ๆ แม่ก็เคยพาไปหาหมอจีน แล้วก็
เออ
อย่างหนึ่งที่ได้ยินก็คือเรื่องชี่
ใช
ว่าแบบ เออ ชี่นู่นชี่นี่
่
อะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ ชี่คืออะไรคะ <chuckles> ถามแบบไม่รู้เลย <chuckles>
อันนี้คำถามยอดฮิต ซึ่งก็อธิบายยากมาก แต่เดี๋ยวจะพยายามอธิบายให้แบบมันเข้าใจง่าย
อะฮะ
ๆ เพราะว่าคนไข้ทุกคนเหมือนกัน ถามทุกคนเหมือนกัน <chuckles>
ค่ะ อาๆ อะฮะ
ก็ชี่เนี่ยก็จะเป็นแบบอธิบายตามหลักพื้นฐานแพทย์จีนง่ายๆเนอะ ก็จะเป็นสสารพื้นฐานในร่างกายนี่แหละที่ไหลเวียนในร่างกายของคนเราเหมือนเป็นพลังงานบางอย่าง
อะฮะ
ซึ่งขับเคลื่อนร่างกาย
อา
ธรรมชาติของชี่เนี่ยเขาก็จะขึ้นลงเข้าออกนอกในเส้นลมปราณตลอดเวลานะคะ แต่ว่า
อะฮะ
เขาจะมีทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของร่างกาย ควบคุมการไหลเวียนของเลือด
อือฮึ
ควบคุมการสร้างน้ำ
อืม
หลั่งน้ำ หลั่งสารของเหลวต่างๆในร่างกายนะคะ แล้วก็ยังมีหน้าที่สร้างความอบอุ่น
อือฮึ
สร้างภูมิคุ้มกัน
อือฮึ อืม
อ่าฮะ เป็นพลังในการดำเนินชีวิตแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าคนเราอ่ะใช้งานร่างกายหนักเกินไป
อืม
พักผ่อนน้อยเกินไป ทานอาหารน้อยเกินไปเนี่ย ก็จะทำให้ชี่ในร่างกายลดลงได้ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าชี่พร่องนั่นแหละค่ะ
อา
ซึ่งจะส่งผลให้เกิดอาการเจ็บปวดต่างๆ เกิดโรคภัยต่างๆตามมาได้ค่ะ
อา ขอถามอาจารย์เลยว่า ชี่พร่องเนี่ยมันมีอาการยังไงคะ
สังเกตง่ายๆนะคะ คนที่ชี่พร่องก็อาจจะแบบดูตัวผอมซูบแบบไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
อือฮึ อือฮึ
หน้าขาวซีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหายใจสั้น
อืม อืม อือฮึ
เหงื่อออกง่าย เวลาพูดคุยกันก็จะรู้สึกว่าเออเขาดูทำไมพูดแบบไม่มีพลังงาน
อือฮึ
ดูแบบพูด
อืม
เบาๆ เสียงแผ่วๆ หรือว่าอาจจะมีอาการเช่นแบบตกใจง่าย
อืม
ขี้กลัว หรือว่าแบบเหนื่อยง่าย
อือฮึ
ป่วยง่าย อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นอาการเบื้องต้นของคนที่แบบเริ่มมีชี่พร่องแหละ
อื ม อืม ถ้าเปรียบไปก็เหมือนโทรศัพท์แบตเสื่อมหรือเปล่าอาจารย์
อะไรอารมณ์นั้นเลยค่ะ
<chuckles>
แบตใกล้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช
เออ
่
แล้วถ้าเราได้มีการตรวจคนไข้กลุ่มนี้นะคะ เขาก็จะมีลักษณะของลิ้นก็จะเป็นแบบสีขาวซีดอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าสีของลิ้นคนปกติก็อาจจะมีชมพูนิดนึงใช่ไหมคะคนไข้กลุ่มนี้ก็จะมีค่อนข้างลิ้นใหญ่ลิ้นซีดนิดนึงมีรอยฟันข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อา อา ค่ะ อือฮึ
จับชีพจรไปก็จะชีพจรแผ่วเบากว่าคนปกติใช่
อืม อื ม ค่ะ น่าสนใจมาก
ค่ะ อืม
ก็คือแสดงว่าพอชี่พร่องเนี่ย ก็คือน่าจะมีความผิดปกติหรืออ่อนแอบางอย่างของร่างกายขึ้น ใช่ไหมคะ แล้วปกติจะดูแลตัวเองยังไงอะคะ
จริงๆมันจะมีหลักๆได้สามเรื่อง
อือฮึ
ก็เป็นเรื่องอาหาร เรื่องออกกำลังกาย
อือฮึ
แล้วก็เรื่องการนอนเนาะ น่าจะเป็นพื้นฐานคล้ายๆกับทางแพทย์แผนปัจจุบัน
อืม
เรื่องอาหารเนี่ยเราก็จะแนะนำให้หลีกเลี่ยงอาหารรสเผ็ด
ใช่
หลีกเลี่ยงพวกอาหารสด
อือฮึ
พวก raw food ต่างๆ แล้วก็อาหารที่แบบไม่ได้ปรุงอะไรอะเนาะ
อืม
แล้วก็รับประทานเป็นพวกตระกูลข้าวซะส่วนมาก
อือฮึ
ข้าวกล้อง ข้าวเหนียว
อือฮึ
ข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่
อืม
อย่างเงี้ยได้หมดเลย แล้วก็
อือฮึ
ผักผลไม้เป็นพวกพุทราจีน เห็ดหอม น้ำผึ้ง อะไรเงี้ย จะออกแนวรสหวานนิดนึง เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยในทางแพทย์แผนจีนอาหารรสหวานเนี่ยจะเป็นอาหารที่ค่อนข้างบำรุง แต่อันนี้ก็ต้อง
อือฮึ
ดูคนไข้ด้วยเนอะ ถ้าเกิดแบบมีภาวะเบาหวานน้ำตาลสูงอะไรเงี้ย
อือฮึ ค่ะ
ก็ต้องควบคุมนิดนึง
อะฮะ
อืมแล้วก็เป็นกลุ่มเนื้อสัตว์
อื ม
ซึ่งแบบให้พลังงานอะไรเงี้ย ก็จะมีการบำรุงชีได้ด้วย
อือฮึ
แล้วก็การออกกำลังกายก็สำคัญนะคะ
อืม
แต่ว่า
อือฮึ
ถ้าจะเน้นในการบำรุงชีแนะนำให้เป็นพวกโยคะ ฝึกชี่กง ลำไทเก๊ก อะไรเงี้ย เดินช้าๆ เพื่อเป็นการเพิ่มพลังลมปราณ
อืม
เพราะว่าถ้าเราไปให้ออกกำลังกายที่หนักๆอะไรเงี้ย ผู้ป่วยที่แบบมีชี่พร่องอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะพร่องมากขึ้น
อือฮึ
เพราะว่าเดี๋ยวเหงื่อออกเยอะก็ไปกันใหญ่
อื
<laughs> ค่ะ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องการนอนเนาะ
ม อือฮึ
ก็เป็นเรื่องสำคัญในชีวิตอยู่แล้ว ก็ต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอ ทำจิตใจให้แจ่มใส แต่ถ้ามัน
อืม
ยังไม่พอยังไงก็มาหาหมอจีนได้ <laughs> ก็จะมีการ
อื ม
จ่ายยาสมุนไพรจีน แล้วก็ฝังเข็ม อันนี้ก็จะเป็นการช่วยให้บำรุงชีได้รวดเร็วมากขึ้น
อือฮึ อื
ค่ะ
ม ค่ะ เรื่องโภชนาการเนี่ยเข้าใจว่ามันอาจจะเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ย คือคนเนี่ยค่อนข้างจะมีแนวโน้มทานอาหารน้อยหรือขาดอาหาร เพราะสมัยก่อน นึกไปถึงสมัยยุคจอมยุทธอะไรอย่างนี้เนาะ อาหารมันคงไม่ได้มีแบบ
อืมใช่
เยอะแยะขนาดนี้ ดังนั้นคนที่แบบสุขภาพไม่แข็งแรงเนี่ย เขาก็เลยอาจจะอยากเน้นกลุ่มของอาหารที่ให้พลังงาน ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์ หรือว่าแบบคาร์โบไฮเดรตอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะมีทฤษฎี
เนาะก็คือกินบำรุง อือฮึ
ใช่ ทฤษฎีที่บอกว่า ชี่มันจะเกิดจาก สอง อย่าง ก็คือตอนที่อยู่ในครรภ์มารดาเนาะ ก็จะมีการสะสมมาแล้ว
อือฮึ
และอีกอันหนึ่งก็คือชี่หลังจากเกิดขึ้นมาเนี่ย มนุษย์เราก็จะได้ชี่มาจากม้ามด้วย
อืม
อาจจะเป็นฟังก์ชันคนละอย่างกับในทางแพทย์แผนปัจจุบัน ในทางแพทย์แผนจีนเนี่ยม้ามเนี่ยสำคัญมาก
อือฮึ
จะเป็นตัวที่ย่อยอาหาร ดูดซึมอาหารจ่ายพลังงานต่างๆ
อือฮึ
จ่ายพวกสารอาหารอะไรเงี้ย
อืม
ดูดซึมแล้วก็จ่ายไปในส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วก็พวกอาหารกลุ่มข้าว ข้าวโอ๊ตข้าวบาร์เลย์
อือฮึ
อะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นอาหารกลุ่มที่บำรุงม้าม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นอาหารที่บำรุงชี่ได้
อื
เพราะว่า
ม
เมื่อม้ามแข็งแรง ชี่ก็จะดีขึ้น
อือฮึ
อ่าแล้วอาหารกลุ่มเนี้ยก็จะบำรุงม้าม
อื ม
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจับมาว่าเออมันเป็นสิ่งที่บำรุงชี่ได้ประมาณนี้ค่ะ
อื ม ค่ะ น่าสนใจมาก คือเคยได้ยินมาอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่ด้วยแหละว่ามันมีเรื่องของหยินหยางในตำราใช่ไหมคะ อย่าง
ค่ะ
ในแต่ละช่วงเวลาของวันนะคะ อาจารย์เช้าเที่ยงเย็นอะไรเงี้ย เคยได้ยินมาว่าพลังงานหยินหยางมันจะต่างกัน แล้วก็ควรจะต้องทำกิจกรรมที่ต่างกัน อันนี้อาจารย์เล่าเรื่องประเด็นนี้ให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
อืม ได้เลย อันนี้ก็เป็นตามหลักธรรมชาติเลยก็คือตอนช่วงเช้านะคะ
อือฮึ
เป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนจากฟ้ามืดมาเป็นฟ้าสว่าง เวลาของยินมาเป็นเวลาของหยางใช่ไหมคะ
อือฮึ
คนเราก็เหมือนกัน ก็ควรจะลุกขึ้นมาทำกิจกรรมจากการนอนในช่วงเวลาของยินเนาะ ก็จะตื่นขึ้นมาทำกิจกรรมต่างๆที่สดชื่น พร้อมที่จะออกไปทำกิจกรรมข้างนอก เช่นแบบออกกำลังกายเบาๆ รดน้ำต้นไม้
อือฮึ
เดินช้าๆ หรือว่าขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย
อืม
แล้วพอเปลี่ยนมาอีกช่วงเวลานึงเป็นช่วงสายๆ
อือฮึ
บ่ายๆ เที่ยงๆ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่พลังหยางเต็มที่เนาะ
อือฮึ
ก็จะเหมาะกับการทำงาน
อือฮึ
ทำกิจกรรม ใช้พลังงานเยอะๆ เช่นแบบออกกำลังกาย การเรียนรู้เรื่องต่างๆ หรือว่ารวมไปถึงการใช้ความคิดต่างๆ
อือฮึ
คราวนี้พอเปลี่ยนมาปุ๊บเข้าสู่โหมดตอนเย็นก็จะเป็นช่วงค่ำๆ
อืม
ท้องฟ้ามืดลง เราก็จะเข้าสู่เวลาเย็นอย่างเต็มที่
อือฮึ
ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราควรจะพักผ่อน นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อืม
ทำร่างกายให้แบบเตรียมพร้อมที่จะหลับให้สบาย
อือฮึ
พักผ่อนร่างกายให้สนิทในตอนกลางคืน ให้แบบสมดุลกลมกลืนไปกับธรรมชาติในตอนกลางคืนเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อืม อืม จริงๆมันมหัศจรรย์มาก มันคล้ายๆกับหลักนาฬิกาชีวภาพของแพทย์สมัยใหม่เลยเนาะ ที่แบบตื่นมาก็ควรจะแบบ
อืมใช่
ขยับร่างกาย ทำอะไรที่ยังไม่หนักมาก เสร็จแล้วก็พอช่วงสายๆเนี่ยเคยอ่านเหมือนกันว่า สิบโมงถึงเที่ยงเนี่ยจริงๆเป็นช่วงที่เหมาะกับการทำกิจกรรมที่ใช้ความคิดเยอะ ต้องการการตัดสินใจ เช่นแบบเขาบอก
อืม
ซี อี โอ บางคนเนี่ย มีตติ้งที่สำคัญเนี่ยจะเอาไว้ช่วงเนี้ยแหละ ช่วงสายๆก่อนเที่ยงเพื่อที่จะได้แบบเอาสมองมาใช้ได้ดีที่สุด
อืม
แล้วก็ช่วงเย็นๆก็คือเป็น่ช่วงเวลาที่ต้องผ่อนคลายให้เมลาโทนินมันหลั่งละ
ใช
จริงๆก็มีความคล้ายกันกับหลักตำราหวงตี้เหมือนกัน
ใช่ ใช่คล้ายๆกัน อืม เพราะอันนั้น่ก็แบบสมัยก่อนนะเขาก็คงจะมีการสังเกตรวบรวมอะไรเก็บสถิติกันมาคล้ายๆกัน
ใช ค่ะ อ่า
อืม
แล้วอย่างการนอนคือทราบมาว่าอาจารย์เนี่ยจริงๆก็จะค่อนข้างรักษาคนไข้เรื่องปัญหานอนไม่หลับเยอะด้วยเหมือนกันนะคะ ตำราเนื่องจริงเอง
ใช่ค่ะ
เขามีว่าเกี่ยวกับเรื่องการนอนแนะนำว่ายังไงบ้างคะอาจารย์
อันดับแรกที่สำคัญเลยจะเป็นประโยคแบบที่อาจารย์พิงถามมาตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะเขาจะมีประโยคนึงเลยนะใน
อือฮึ
topic เรื่องการนอนเลย เขาจะมีประโยคที่เอ่ยว่ารื่อชูเอ๋อจั่ว รื่อรั่วเอ๋อสี อันนี้แปลเป็นภาษาไทยบอกเลยว่า
อือฮึ
พระอาทิตย์ขึ้นควรทำกิจกรรม พระอาทิตย์ตกควรพักผ่อน อันนี้เป็นพาดหัวข้ออย่างนี้เลย
อื ม
ก็คือตามที่ได้กล่าวไปแล้วเมื่อกี้
อือฮึ
แล้วก็
ค่ะ
ยังมีการพูดถึงฤดูกาลด้วย แต่ว่าถ้าจะเปรียบเทียบกับสมัยนี้หรือว่าในประเทศไทยอาจจะไม่ชัดเจน แต่ว่าอันนี้ถึงสมัยก่อนเนอะ หรือว่าในประเทศจีนมันจะมีสี่ฤดูกาลที่มีอากาศเปลี่ยนแปลงชัดเจน ก็เช่นแบบ
อือฮึ
ใบไม้ผลิ ใบไม้ร่วง ฤดูร้อน ฤดูหนาว ก็จะมีบัญญัติไว้ด้วยว่าฤดู
อือฮึ
อย่างเช่นฤดูร้อน อากาศร้อน ฟ้าสว่างเร็ว
อือฮึ
ฟ้ามืดเร็ว อย่างเงี้ย เราก็ควรจะตื่นเช้ามากกว่าปกติ
อืม
อย่างเงี้ย กลับมาทำกิจกรรมตามพระอาทิตย์เลย ตามความสว่างของท้องฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ส่วนฤดูหนาวก็จะเป็นเวลาของยินเนาะ
อืม
ก็ค่อนข้างมีพลังยินเยอะ
อือฮึ
คนก็จะเอื่อยๆเฉยๆหน่อย แนะนำให้ตื่นสายนิดนึง อะไรอย่างนอนช้านิดนึง
อืม
ให้มันสอดคล้องไปกับธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แล้วก็จะมีอีกอย่างนึงที่เราได้คุยกันไปแล้วเรื่องนาฬิกาชีวิต
อืม อือฮึ
ทางสมัยก่อนเลย เขาก็มีบัญญัติไว้เหมือนกันตั้งแต่ตีสามจนยาวไปถึงตีสามของอีกวันนึง ก็จะมีแต่ละช่วงเวลาว่าเป็นเวลาของเส้นลมปราณไหนบ้าง อวัยวะไหนบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องของการนอนที่สำคัญเลยก็จะเป็นตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม
อือฮึ
อันเนี้ยจะเป็นเวลาของเส้นลมปราณเยื่อหุ้มหัวใจ ซึ่งเป็นเวลาที่ร่างกายเนี่ยจะขจัดความเครียดความเหนื่อยล้าต่างๆ
อืม
ช่วงเวลานี้ก็ควรจะพักผ่อนให้มากที่สุด นั่งสมาธิผ่อนคลายอะไรก็ว่าไป
อืม
สามทุ่มถึงห้าทุ่มเนี่ยจะเป็นเวลาของเส้นลมปราณซานเจียวที่ห่อหุ้มอวัยวะทั้งหมดไว้นะคะ
อือฮึ
จะเป็นเวลาที่เราควรหลับพักผ่อนให้เต็มที่เหมือนกันเพื่อที่จะได้ฟื้นฟูอวัยวะทั้งหมดในร่างกาย
อือฮึ
ต่อมาจะเป็นช่วงเวลาห้าทุ่มถึงตีหนึ่ง อันนี้จะเป็นช่วงเวลาของเส้นลมปราณถุงน้ำดี ซึ่งในทางแพทย์จีนเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่เราได้ขับถ่ายของเสียเปลี่ยนถ่ายสารต่างๆ
อือฮึ
เราก็ควรนอนหลับพักผ่อนให้สนิทเหมือนกัน
อื
ต่อมาก็เป็นตีหนึ่งถึงตีสาม
ม อือฮึ
เป็นช่วงเวลาของเส้นลมปราณตับในทางแพทย์จีนนะคะ ซึ่งจะ
อือฮึ
ช่วยรักษาสมดุลเลือดแล้วก็การไหลเวียนลมปราณตอนนอนในช่วงนี้ก็สำคัญมากเหมือนกัน
อือฮึ
ก็ต้องนอนหลับให้สนิทให้ดี
อื
ค่ะ นอกจากนี้ยังมีบัญญัติช่วงเวลากลางวันสั้นๆด้วยนะคะ
ม
อย่างเช่นเป็นช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง อันเนี้ยเป็นช่วงเวลาของเส้นลมปราณหัวใจ ซึ่งจะมีความสำคัญกับการนอนมาก
อือฮึ
และยังเป็นช่วงเวลาที่มันเป็นสลับปรับเปลี่ยนเนาะ จากหยินเป็นหยาง
อือฮึ
จากหยางเป็นหยินเงี้ยค่ะตอนกลางวันตอนเที่ยงเงี้ย
อืม
คนเราก็จะมีอาการเพลียบ้าง
ค่ะ
ซึ่งในตำราบัญญัติไว้ว่าถ้าเราได้หลับงีบสั้นๆในช่วงเนี้ย ก็จะทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น แล้วก็เป็นการแบบเสริมธาตุหยางในร่างกายเราด้วยค่ะ
อา ก็คือนอนกลางวันตอนช่วง สิบเอ็ด ถึงบ่ายโมงใช่ไหมคะ?
ใช่ ใช่ช่วงเวลานี้ไม่ต้องนอนเยอะนะคะ
อา โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะฮะ <laughs>
เยอะเกินไปก็สัก สิบห้ายี่สิบ นาที
อะฮะ ๆ จริง ๆ ก็มีความคล้ายแพทย์แผนปัจจุบันเหมือนกันนะ
ค่ะ
คือเวลานอนน่ะ มันก็เป็นเวลาที่แบบร่างกายได้จัดการเก็บกวาดพวกขยะของเสียจริง ๆ เนาะ โดยเฉพาะของเสียในสมองต่าง
ใช่ๆ
ๆ ก็คือถ้านอนไม่พอมันก็จะมีพวกโปรตีนที่ไม่ดีเป็นขยะในสมองเยอะ ก็ไปเพิ่มความเสี่ยงสมองเสื่อมนะคะก็คล้าย
ใช่
ๆ กันกับที่อาจารย์ว่าเหมือนกัน
จริงๆคล้ายๆกันเลยเนาะ แบบ
อือฮึ
ที่เราอ่านตอนตำราของแพทย์แผนปัจจุบันตั้งแต่แบบ
อืม ค่ะ
ทุ่มหนึ่ง สามทุ่ม ห้าทุ่ม หลั่งโกรทฮอร์โมน
ใช
อะไรก็จะแบบคล้ายๆกันเพียงแค่แบบหลักการอธิบายไม่เหมือนกัน
่ ใช่ๆ
แต่ว่าหลักการของเวลาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
ฟังก์ชันคล้ายๆกันค่ะ
อา ซึ่งปัญหาการนอนไม่หลับเนี่ยจริง ๆ คือแพทย์แผนปัจจุบันส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของพยายามปรับพฤติกรรม แล้วก็จะมีการใช้ยาช่วย ใช่ไหมคะ แล้วทางเลือกในการรักษาตามหลักแพทย์จีนน่ะค่ะ มีอะไรบ้าง
ตามหลักแพทย์จีนของเราก็จะเป็นการวินิจฉัยเฉพาะบุคคลมากกว่า ซึ่งอันเนี้ย
อือฮึ
เราจะต้องตรวจเฉพาะบุคคลก่อนในแพทย์แผนจีนเนี่ยการนอนไม่หลับมันมีจากหลายสาเหตุ
อือฮึ
อาจจะเกิดจากความเครียดด้วย หรือว่าอาจจะเกิดจากอวัยวะในร่างกายต่างๆทำงานไม่สัมพันธ์กัน
อืม
อาจจะมีหัวใจม้าม
อืม
ตับ
อือฮึ
ไต อะไรเงี้ย ทำงานไม่สัมพันธ์กัน หรือว่ามีความผิดปกติบางอย่าง ก็จะต้องแบบวินิจฉัยตามรายบุคคลไป แล้วก็การรักษาเนี่ยก็จะเป็นการฝังเข็ม
อือฮึ
การจ่ายยาสมุนไพร หรือว่าถ้าเป็นไม่มากอย่างเงี้ย อาจจะแบบมีแนะนำเรื่องการปรับพฤติกรรม การนอน
อือฮึ
หรือว่าการใช้ชีวิต แล้วก็อาจจะแนะนำเรื่องการใช้อาหารเป็นยา หรือว่าการใช้ยาสมุนไพรให้แบบใส่นิดหน่อยให้เป็นชาสมุนไพรดื่มจิบทุกวันอะไรเงี้ย
อืม
จะได้ไม่แบบไม่ไม่ได้เป็นการลำบากมาก
อืม
เพราะบางคนแบบเหมือนมีความเชื่อ หรือว่ามีความกลัวเรื่องสมุนไพรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เราก็ใช้วิธีนี้ได้
ๆ
หรือว่าใช้วิธีฝังเข็มก็อาจจะรู้สึกปลอดภัยมากกว่า อันนี้ก็แล้วแต่ว่าคนไข้อยากให้รักษาแบบไหน
อืมค่ะ ค่ะ
หรือว่าจะใช้สองอย่างควบคู่กันไปเลยก็ได้ ก็จะได้ผลการรักษาที่เร็วขึ้นแล้วก็ชัดเจนขึ้นค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ โอ้โฮ ต้องขอบคุณอาจารย์มาก ๆ เลยนะคะ สำหรับวันนี้คือเปิดโลกใบใหม่มากเลย แต่ก็เป็นโลกที่เรารู้สึกว่าเข้าใจได้นะ เหมือนกับจริง ๆ ในตำราแพทย์จีนโบราณ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าหลาย ๆ อย่างที่
<chuckles>
เขาอาจจะสังเกตจากประสบการณ์เนาะจากการ
ใช่
รวบรวมเคสต่างๆเนี่ยมันมีความสอดคล้องกับหลักแพทย์สมัยใหม่มากพอสมควรไม่ว่าจะเรื่องการกินการแนะนำการออกกำลังกายหรือว่าเรื่องของการให้ความสำคัญกับการนอนนะคะจริงๆแล้วพี่มองว่าถ้าสำหรับคนไข้อะคือสามารถที่จะมีทางเลือกหลายๆอย่างได้ถ้าบางอย่างแบบเอ้ยเช่นนอนไม่หลับแล้วก็หาแพทย์แผนปัจจุบันยังไม่ดีขึ้นการจะหาแพทย์ทางเลือกต่างๆไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนจีนหรืออะไรเนี่ยสามารถทำได้แต่ว่าก็คือก็ต้องเลือกแพทย์ที่แบบมีการเรียนรู้มาในสาขานั้นจริงๆซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคนไข้มากๆเลยนะคะวันนี้ต้อง
ค่ะ
ขอบคุณนะคะอาจารย์ดอกเตอร์แพทย์จีนลิขิตาเพ็ญคามากๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ผิง
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับในวันนี้นะคะหมอเชื่อว่าเรื่องราวการใช้ชีวิตที่เคารพกับธรรมชาตินะคะการที่เราเลือกที่จะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายนะคะการที่เราให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายคนที่ออกกำลังกายแค่แบบ cardio หรือว่า weight training อาจจะลองเปลี่ยนมาออกกำลังกายที่เป็นการยืดหยุ่นสมดุลเช่นโยคะหรือว่าไทเก๊กหรืออะไรต่างๆบ้างนะคะหรือการให้ความสำคัญกับการนอนการยึดมั่นในหลักว่ากลางวันเป็นเวลาทำงานเป็นเวลาแห่งการคิดกลางคืนเป็นเวลาพักผ่อนเป็นเวลานอนหมอเชื่อว่าหลักต่างๆเหล่านี้จริงๆแล้วมันมีความน่าสนใจนะคะแล้วก็น่าปรับนำไปใช้มากๆเลยนะคะแล้วก็นี่คือเรื่องราวที่หมอตั้งใจจะนำมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันใน อี พี นี้ค่ะสัปดาห์หน้ากลับมาให้รักดูแลชีวิตกันได้ใหม่ในทุกแพลตฟอร์มของการฟังพอดแคสต์จะฟังผ่านช่องทางไหนถ้าได้ยินเสียงหมอก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ฝาก Follow นะคะจะได้ไม่พลาดเวลาหมออัปเดต อี พี ใหม่ๆค่ะขอบคุณอีกครั้งค่ะที่เข้ามาฟังในวันนี้สวัสดีค่ะ
SingleBeing Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต